สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาพบกับช่องอิงสอนเองนั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมาทำโจทย์จากหนังสือเล่มนี้เลย หนังสือทฤษฎีจำนวนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบฝึกหัด เรื่องความรู้เบื้องต้นของทฤษฎีจำนวนนั่นเอง ทำกันเลยค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าจากโจทย์นะคะ จากโจทย์ข้อ 7 ก็คือให้ a b c และ d เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นจงพิสูจน์ว่าข้อ 7.2 ก็คือ a ลบ b บวก ด้วย c ลบ d เนี่ยจะเท่ากับ a บวก c แล้วลบด้วย b บวก d นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์ข้อ 7.2 นี้กัน เราจะพิสูจน์โดยการ ขั้นตอนแรกคือเราต้องเขียนการ พิสูจน์นั่นเองค่ะ ทีนี้ จากโจทย์เนี่ยมี a b c และ d นะคะ เราจะต้องตอนแรกเราจะต้องกำหนดก่อนนะคะ ก็คือ กำหนด ให้ a b c และ d เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มนั่นเอง พอเรา กำหนดแล้วนะคะ เราก็จะยกโจทย์มานะคะ ก็คือ จาก a ลบ b บวกด้วยกับ c ลบ d จะได้เท่ากับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันนะคะ ทีนี้ จากโจทย์เนี่ยมันจะต้องการ ให้ไปเป็นก้อนหลังใช่ไหมคะ ให้ก้อนหน้าไปเป็นก้อนหลัง ทีนี้เรามาทำกันก็คือจะได้ว่า a บวกกับ ลบ1คูณด้วย b บวกกับ c บวกกับ ลบ1คูณด้วย d นั่นเอง ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ลบ b เนี่ยมันเท่ากับลบ1คูณ b จริงไหม ทีนี้นะคะเราก็จะมา พิสูจน์กัน เราอยากรู้ว่า ลบ b จะเท่ากับ ลบ1คูณ b จริงไหมจริงไหม เนื่องจากนะคะ เรารู้ว่าลบ b เนี่ย เป็น ตัวผกผัน การ บวก ของ b ตอนแรกเราจะรู้อย่างนี้ก่อนนะคะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นตัวผกผันการบวกของ b นั่นเอง ทีนี้เราต้องการพิสูจน์ว่า ไอ้ ลบ1ที่คูณอยู่กับ b เนี่ย ก็เป็น ตัวผกผันการบวกเหมือนกัน ตัว ผกผันการบวก ของ b นั่นเอง การที่เราจะพิสูจน์นะคะ เราก็จะ จะได้ r ก็คือลบ1คูณอยู่กับ b การที่เป็นตัวผกผันการบวกอะค่ะ ก็คือถ้า ตัวนั้นบวกกับตัวผกผันการบวก มันก็จะเท่ากับ0นั่นเอง ทีนี้ จาก อันนี้นะคะ เราก็จะไปบวก b เข้าไปนะคะ ทีนี้เราก็จะ เห็นได้ว่า มันจะมีสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปร b อยู่ เราก็จะดึงออกมานะคะ ก็คือ ลบ1บวกอยู่กับ1นั่นเอง แล้วคูณอยู่กับ b ทีนี้ลบ1บวก1เนี่ย มันก็จะเท่ากับ0นั่นเองค่ะ 0คูณอยู่กับ b ก็จะได้0ดังนั้นนะคะ เราจะสามารถสรุปได้ว่า ดังนั้น ลบ1คูณอยู่กับ b เนี่ย ก็เป็น ตัวผกผัน การ บวก ของ b เหมือนกัน ซึ่งการบวกตัวผกผันการบวกของแต่ละตัวเนี่ย ก็จะมีค่าเดียวเท่านั้นค่ะ เขียนก่อนว่า แต่ตัว ขออภัยค่ะ ตัว ผกผันการบวก ของ b จะมีเพียง ค่าเดียว เท่านั้น นั่นคือ เนื่องจากมันมีค่าเดียวนะคะ เนื่องจากเนี่ย ลบ b เนี่ยเป็นตัวผกผันการบวกของ b แต่ว่าตัวผกผันการบวกเนี่ยมันจะมีเพียงค่าเดียวเท่านั้น เราก็จะได้ว่านั่นคือ ลบ b เนี่ยก็จะเท่ากับ ลบ1คูณด้วย b นั่นเองค่ะ ทีนี้ พอ เราพิสูจน์ได้แล้วเนี่ย เราก็จะสามารถรู้ได้นะคะว่าตรงเนี้ยมันมาได้ยังไง ตรงนี้ มาได้ไง ทีนี้เรามาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือ เราจะใช้ สมบัติสลับที่การบวกนะคะ ก็คือ เอาลบ1ที่คูณด้วย b เนี่ย มาอยู่ไว้ข้างหน้า แล้วก็เอา a เนี่ยไปไว้ข้างหลัง เพื่อที่เราจะได้ อันนี้นั่นเอง ทีนี้ข้างหลังก็เหมือนเดิมเลย ทีนี้นะคะ พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราต้องการให้อันเนี้ยมันมาอยู่ในวงเล็บเดียวกัน เราก็จะใช้ สมบัติการเปลี่ยนหมู่นั่นเองค่ะ อันนี้ตกวงเล็บไปตัวหนึ่งนะ เราใช้สมบัติเปลี่ยนหมู่ โดยที่เราจะเอาอันนี้ ไว้ข้างนอก แล้วก็บวกกับวงเล็บ a บวก c ทีนี้เราก็จะได้ก้อนแรกมาแล้วเนาะ แล้วก็บวกกับลบ1คูณด้วยกับ d ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วอะค่ะ เราก็จะจัดรูปนิดหน่อยโดยการใช้สมบัติสลับที่การบวกนั่นเอง ก็คือเอา วงเล็บนี้มาไว้ข้างหน้านั่นเอง คือ a บวก c บวกกับลบ1 b บวกกับลบ1ที่คูณอยู่กับ d พอเราได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่วงเล็บให้มันนะคะ ใส่วงเล็บให้กับก้อนหลัง a บวก c บวกอยู่กับ วงเล็บใหญ่ ลบ1คูณอยู่กับ b บวกกับลบ1คูณอยู่กับ d ทีนี้นะคะเราจะสังเกตได้ว่า ในวงเล็บหลังเนี่ย เราสามารถดึง1ออกมาได้ เพราะมัน ถูกแจกแจงออกมานะคะลบ1เนี่ยถูกแจกแจงออกมา ทีนี้เราก็จะสามารถดึงลบ1ออกมาได้ ลบ1คูณอยู่กับ b บวก d ทีนี้นะคะพอเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็จะสามารถเขียนอย่างนี้ได้เลย ไม่ใช่เท่ากับนะคะบวก ก็คือ ลบ1เอ้ย ลบ b บวก d แล้วก็มันจะได้เท่ากับ ก็หน้าเหมือนเดิมบวกกับไม่ใช่บวกแล้วนะคะ ก็จะเป็นลบ r b บวก d ทีนี้เราสังเกตนะคะว่ามันเหมือนกันแล้วนะคะ ก็คืออันนี้กับอันนี้ ดังนั้นนะคะเราจะสามารถสรุปได้ว่า ดังนั้น a ลบ b บวก c ลบ d จะเท่ากับ a บวก c ลบ b บวก d นั่นเอง เราก็จะ ทำเสร็จได้แค่นี้นะคะ ก็จะได้ ตามที่เขาต้องการให้เราพิสูจน์ได้แล้วสำหรับข้อนี้ก็ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย